เฮ้อ ข้าจะสังหารเจ้า เออเกิดอะไรขึ้น หรือว่าวรยุทธ์ของอูฉิงจะรุนแรงเกินไปจนไม่อาจจะควบคุมมันได้ ดังนั้นมันจึงได้แตกสลายไปอย่างนั้นเหรอ เฮ้อไร้เดียงสา โอฉิง ตระกูลหลี่และตระกูลหม่ารอคอยวันนี้มากว่าห้าร้อยปีแล้ว ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ผู้นำตระกูลหลี่ไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง วิธีการธรรมดาไม่อาจจะเปิดกล่องสองใบนี้ได้ เอ๊ะ อะไรกัน หา ที่นี่มันที่ไหนกัน นี่เจ้าไม่ใช่คนของตระกูลหลี่ทั้งยังไม่ใช่คนของตระกูลหมาด้วย เรียนผู้อาวุโสข้าไม่ได้เป็นคนของตระกูลหลี่และตระกูลหมาจริง ข้าเป็นเพียงผู้ช่วยที่ตระกูลหลี่เชิญมาเพื่อให้มารับหน้าที่เปิดหีบสมบัติที่ท่านเหลือเอาไว้ คนผู้นี้จะต้องเป็นคนที่กางม่านพลังชิมิติเอาไว้เป็นแน่ ข้าได้เหลือหลายสิ่งไว้ให้พวกเขา แม้กระทั่งถ่ายทอดพลังจิตสัมผัสให้ แต่ผลก็คือห้าร้อยปีให้หลัง พวกเขากลับไม่อาจจะฝึกฝนจอมเวทออกมาได้ ทั้งยังไหว้วานคนนอกให้มาช่วยอีกอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าทายาทรุ่นหลังของพวกเขาจะไร้ความสามารถ แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้าเลย เพราะในสิ่งที่ข้าได้ติดค้างเอาไว้ ข้าล้วนจ่ายคืนไปหมดสิ้นแล้ว เด็กน้อยเจ้ามีนามว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ เรียนผู้อาวุโส ข้าน้อยมีนามว่าฉู่เฟิง ฉู่เฟิง เจ้ามีพรสวรรค์ไม่เลวเลย หากทะเลตะวันออกยังเป็นเหมือนเมื่อห้าร้อยปีก่อน เจ้านับว่าเป็นยอดอัจฉริยะ ดินแดนนี้ย่อมไม่อาจจะพันธนาการเจ้าได้ หากต้องมอบสมบัติชิ้นนี้ให้กับพวกไร้ความสามารถ มิสู้มอบมันให้กับเจ้าดีกว่าเหรอ บางทีพวกเราอาจจะได้พบกันณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธ ผู้อาวุโส หรือว่าท่านจะมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ ตัวข้าเดิมทีแล้วก็เป็นคนจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธ ซึ่งที่นั่นแตกต่างจากที่นี่โดยสิ้นเชิง อายุขัยของคนที่นั่นไม่ได้ต่ำทรามเลย หากสามารถอยู่ในระดับเจ้ายุทธได้ การอยู่เกินกว่า หนึ่งพัน ปีก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร หากเจ้าเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธได้ และเจ้าต้องการพบข้า จงไปที่เวรุวันนา ข้าอยู่ที่นั่น นามของข้าคือหงเฉียง ขอบคุณผู้อาวุโสหงเฉียง หากข้าไปถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธได้ ข้าจะต้องไปคารวะท่านแน่นอน เอิม ไว้พบกันใหม่ เทือกเขาเขี้ยวสิงคานนี้เป็นสถานที่รวบรวมพลังฟ้าดินไว้เมื่อห้าร้อยปีก่อน ข้าได้พบกับธาตุดวงจิตแก่นแท้สถานที่แห่งนี้ ในยามนี้เจ้าได้ครอบครองค่ายกลเชื่อมมิติที่ข้าได้ทิ้งเอาไว้ให้ เจ้ายังสามารถเปิดผนึกถ้ำแห่งวิญญาณได้ แต่ด้วยระยะเวลาห้าร้อยปีธาตุดวงจิตแก่นแท้ซึ่งได้สำเร็จยุทธน้อยนิดไปก่อนหน้า มันน่าจะมีปีชาญาณและพลังเป็นของตัวเองขึ้นมาแล้ว ข้าคิดว่าพลังของมันคงอยู่ระดับสภาวะห้วงพลังปราดยุทธแล้ว